ตั้งหนึ่งร้อยแต้ม โอ้บ้าไปแล้ว แล้วพี่จะทำความสะอาดไหวไหมเนี่ยว้าแล้วพี่เอาหน้าถ่ายเลยไปไปหนึ่งร้อยแต้มต้องเป็นของเรา เอาล่ะค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ soomnyvivii วู้ฮู้ แล้ววันนี้นะคะเรามาอยู่กันในช่วงของ Find the Newbie ทาดา ม็อบ Newbie ของเรานั้นมีทั้งหมดกี่ตัว ขอดูสิ โอ้ เรามีม็อบ newbie ทั้งหมดทั้งหมดทั้งสิ้น หกสิบสอง ตัว เรามาดูกันซิว่าเราจะหาครบทั้งสิ้นทั้งหมดกี่ตัว วันนี้เราจะหาทั้งเอ่อนิดๆหน่อยๆก่อนแล้วกัน พี่ปาขอหาจากในนี้ก่อนแล้วกัน ตรงนั้นใช่หรือเปล่าอ่ะ ออกไปได้ไหม เขาบอกมันมี scary ด้วยนะ เฮ้ย แกใช่ noob หรือเปล่า <gasps> อ๋อฉันคือ noob บาดเจ็บนะ อืม อันนี้ไม่ อ้าว อันนี้ noob คูมันหาได้เร็วขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ มันไม่ได้หายากเลยนี่นา โอ้ย noob ขัน ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดว่าเราค่อยๆเดินไปในบ้านเนี่ย เราอาจจะเจอง่ายๆเลยก็ได้นะทุกคน เพราะเข้ามาเนี่ยแป๊บเดียวเราก็เจอแล้วนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ อู้ในบ้านนี้เราก็เจอกันสองแล้ว แป๊บหนึ่ง ถ้าเราเปลี่ยนร่างล่ะ นี่ เออฉันขอเป็น noob อันธพาลนะ เฮ้ย ใครเข้ามาเนี่ย ระวังเจออันธพาลนะ
เฮ้ยเพื่อนช่วยด้วย ช่วยซื้อของฉันหน่อยได้ไหม
โอเคสิได้เลย
เดี๋ยวฉันจะให้รายการซื้อของนะช่วยไปซื้อให้ฉันหน่อย
โอ้ได้สิ
เอาไปสิเอาเงินไป
ได้
ฉันต้องการทิชชู่
เดี๋ยวซื้อกลับมาแล้วเดี๋ยวเอามาให้แล้วกันนะ <laughs> เป็น grandma newbie ระหว่างที่พี่เป็น grandma newbie เนี่ยพี่ก็ต้องไปซื้อทิชชู่ให้เขาด้วยนะ อ่าฮะเดี๋ยวนะ ร้านสะดวกซื้ออยู่นี่นี่เอง โทษนะครับผมมาซื้อเอ่อทิชชู่นะครับโอ้ไม่มีเลยเหรอ โอ้โห แล้วทิชชู่ไม่มีขายมีขายแต่ขวาน เฮ้ยตรงนี้มีโจร อุ้ย noob โจร noob โจร นี่ noob shield noob shield อ่า adventure newbie อ่ะ ยังไม่ได้เลย เป็น adventure ก่อน เฮ้ย เข้ามาปุ๊บ นักเดินป่าแบบพี่ เจอ ช่วยด้วยจ้า miner เอาต้องการอะไร ช่วยด้วยนะจ๊ะ คือไม่ทราบว่าขวานของฉันนี่มันหายไป เอาที่ไหนล่ะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ ฉันดูจากรอบๆแล้วมันหาไม่เจอเลย อะ ตอนนี้พี่ต้องหา pickaxe กลับให้เขา อันนี้คือ noob อะไร Stone Noob Stone Noob เฮ้ย เจอแล้ว อุ้ยแล้วเจอ skeleton newbie ด้วย พี่เจอ pickaxe แล้วนะ นี่นะคะ พี่ปางก็ได้ pickaxe มาแล้ว แล้วก็เอาไปเลย วู้ฮู้ miner newbie ขอบคุณไม่ต้องขอบใจ ทำไมพี่ปางรู้สึกได้อะ รู้สึกว่ามันจะเข้าไปได้ลึกกว่านี้อีกอะเออนี่ไงนี่ไง เฮ้ย เฮ้ยนี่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 อุ้ย Shadow Noob นั่น อุ้ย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 ชนได้ปะ ว้าว Crystal Noob ไป เดี๋ยวเราไปทำภารกิจของเราต่อดีกว่าทุกคนเราจะต้องทำภารกิจของเจ้า noob เนี่ยที่เราจะต้องไปหาทิชชู่นะเอ่อทิชชู่เนี่ยเราต้องไปหาร้านสะดวกซื้อนะทุกคนร้านสะดวกซื้อ อ่าร้านเสื้อผ้าร้านเสื้อผ้าไม่น่าใช่ อันนี้มีไหม อืมอันนี้เป็นร้านขายของอุ๊ยอันเนี้ย คนนี้เขาให้เราทำอะไรอ่ะให้เพื่อนช่วยเราด้วยได้ไหมอ่ะได้สิช่วยเราทำความสะอาดรีสอร์ทได้ไหมได้เลยอืมงั้นก็ช่วยเลยอืมได้สิเอานั่นนายให้เรายืมของเราหน่อยได้ไหมล่ะอืมได้เลยเอาของเราไปเลย เหมือนเขาจะให้เรานะคะหาฟองน้ำแล้วก็มาทำความสะอาดนะทุกคนนี่เราต้องทำความสะอาดที่นี่ให้สะอาดนะถ้าเราทำความสะอาดครบเนี่ยเขาถึงจะให้ตัวนูบของเรานะคะทุกคนก็ทำไปเลยจนกว่าจะสะอาดเอี่ยมนะทุกคนโอ้โห ตั้งหนึ่งร้อยแต้มโอ้บ้าไปแล้วแล้วพี่จะทำความสะอาดไหวไหมเนี่ยโอ้แล้วพี่เอาหน้าถ่ายเลยไปไป หนึ่งร้อยแต้มต้องเป็นของเรา นี่แหวนเอาดิมาดิ นี่มาดิอันนี้พี่ใช้หน้าพี่ไถนะทุกคนจะได้สะอาดเอี่ยมไปเลยนะ เอาล่ะเอาล่ะนี่ เก้าสิบสามและหนึ่งร้อยไหม ครบหนึ่งร้อยนาย โอ้โหเสร็จแล้วเหรอใช่อุ้ย Amazing มาก เอา noob มา วู้ฮู้ cleaning noob ขอบใจ อ๋อขอบคุณที่ช่วยฉันนะ ไม่ต้องห่วง พี่เริ่มหาแบบมั่วซั่วแล้วทุกคน แต่มันก็สนุกดีเหมือนกันนะเฮ้ยโทษนะ อุ้ย closing staff noob เดินไปเดินมาพี่ได้เฉยอุ้ยคุณคะโอ้มาม่า noob เฮ้ย normal noob อยู่นี่เอง คนนี้ Grandpa noob ปีนนี่หรือเปล่า ปีนนี่ก่อน อืม ได้ป้ายแอด noob มา โอ้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เฮ้ย เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว แคชเชียร์ แคชเชียร์ noob ไม่ใช่ <gasps> และในที่สุด พี่ปางก็เจอ ทิชชู่ นี่ไง เขามีขนมปัง แล้วเขาก็ต้องการชีสด้วยนะทุกคน เดี๋ยวพี่ปางขอหาชีสก่อน นี่ ชีสอยู่ตรงนี้ เอ้า เมื่อกี้อยู่ตรงนี้เอง ชีส แล้วก็เนื้อ เนื้อ แล้วก็แครอท แครอท แล้วก็หนังสือ โห เจ้าแห่งการช้อปปิ้งจริงว่ะ ซีเรียลตรงนี้ โป๊ะ โอ้โห โซดาอยู่ไหนแล้วเนี่ย อ่า โซดา เมื่อกี้พี่ยังเห็นอยู่เลยอ่ะ นี่นี่นี่โซดา นม นมเป็นอย่างสุดท้ายไหม นม แล้วก็รูบิก เทรน อ้าว จ่ายเงินมา ได้ครับ นี่ครับ ขอบคุณนะครับ เรียบร้อยแล้วค่ะ ว้าว ทำได้ดีมาก ขอบคุณนะ ช้อปปิ้ง noob แกนี่ช่างเรื่องมากจริงๆ ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็ย้ายตัวเองมากันที่สุสานนะ นั่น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  พี่ว่าเนี่ยน่าจะเป็น noob YouTuber จริง สมาร์ทโฟน noob โอ้ แล้วเขาก็แบบเดิน obby ไปตรงนี้ด้วย เดี๋ยวพี่ปังลอง obby ไป ถ้าเราตกนะ เราก็จะตาย เราจะไปหา noob สี่ วิ noob ใบบัว noob ใบบัว นี่ noob ใบบัว เฮ้ยทุกคน นี่ไง นี่ไง เราขึ้นมาได้แล้ว นี่เราเจอแมวแล้ว ฮึบ ว้าย ตกตกตก หนึ่ง สอง สาม ฮึบ ตาแดน อุ้ยแต่ว่าเหมือนท้องชักหิวแล้วสิ เดี๋ยวขอไปร้านเบอร์เกอร์หน่อยแล้วกัน อุ้ยร้านเบอร์เกอร์นี่ สั่งได้ไหม อุ้ยแคชเชียร์ newbie มีเบอร์เกอร์ newbie ให้เราไหมอะ เอ๊ะ เหมือนอันนี้ก็จะเป็น newbie หรือเปล่า นี่ เป็น painting newbie นะทุกคน ข้างบนมีไหม ข้างบนนี่น่าจะมีนะ อุ้ยอุ้ยอันนี้เป็นคนป่ะนะ อุ้ย female newbie อืม แล้วเราก็เจอ คุณพ่อนูบี้ คุณพ่อนูบี้ แล้วก็ นี่เลย in the bathroom ที่เราต้องการก็คือ bucket newbie อุ๊ย ไงไอ้หนู ฉันต้องการความช่วยเหลือนิดหน่อยนะ เธอสามารถที่จะเก็บเกี่ยวแครอทให้ฉันได้หรือเปล่าล่ะ ได้แน่นอน อุ้ยขอบคุณมากเลย ต้องการเท่าไหร่ล่ะลุง โอ้ ฉันต้องการแครอททั้งหมดนะ โอ้ โอเคเลย สี่สิบแครอทเหรอ เอามาสิ แครอททั้งหมดสี่สิบ มา แครอทสี่สิบ จัดไปเด้ลุง มาเก็บให้ สี่สิบแครอทเอง หัวสุดท้าย ทะเดน เรียบร้อยครับลุง เสร็จแล้วเหรอ ว้าว เยี่ยมมากเลย ขอบคุณนะไอเด็กน้อย เฮ้ย ไม่ได้ยาก พี่ปางรู้แล้ว เมื่อกี้เหมือนพี่ปางจะเจออันนี้นะทุกคน เหมือนพี่ปางจะเจอสิ่งหนึ่งค่ะทุกคน อันนี้เนี่ยน่าจะใช่ สิ่งนี้เนี่ยอยู่หลังบ้านญี่ปุ่นเลยนะ เป็นเห็ด เป็นเห็ดหนึ่งอันนะทุกคน อันนี้ นี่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  ใช่ไหม ใช่ ใช่เลย ใช่ใช่ใช่ นี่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 พี่ว่าใช่เลย ว้าย ได้ไหมได้ไหม แล้วเราก็ได้มาแล้วอ่ะทุกคน นี่คือ มัสลูมนูบี้ วู้ฮู้ โอ้ ได้ยากมาก อันนี้ คือถ้าเกิดว่าเราไม่จับสังเกตอะทุกคนเราก็จะไม่ได้นะคะ เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าเราซื้อไฟแช็กตรงนี้ใช่ไหมคะทุกคน เดี๋ยวนะเราไม่มีเงินนี่หว่า เอ่อ ถ้าเกิดเราเก็บเงินซื้อไฟแช็กเนี่ย เขาบอกว่ามันมีตัวหนึ่งนะทุกคนที่เราเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราใช้ไฟแช็กจุด อ่า เขาจะมีตัวที่ทำให้เรามีไฟ แต่เราขอเข้าไปดูตรงนี้ก่อน อือหือ นี่คืออะไร <gasps> คืออะไรอ่ะ โอ้ มีตัวฮาโลวีนด้วยอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ My God Legendary คืออะไร โอ้โห สามร้อยกว่าเลยเหรอ Exclusive ด้วย โอ้ ทุกคน พี่อยากได้มาก เขามีตัวซากุระด้วยนะ อ๋อ แล้วตัวเซนเซเขาไม่ได้มาตลอดเวลานะทุกคน เขาต้องแบบมาเป็นเวลาด้วย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เขาบอกว่ามีตัวซากุระนะทุกคน นี่ไง ตะเดนซากุระ ใกล้จะหมดแล้ว เราได้มาทั้งหมด สามสิบห้า ตัวละเหลืออีกครึ่งหนึ่ง ใกล้ไหม ถือว่าใกล้อยู่นะ แล้วเขาก็มีหินต่างๆด้วยทุกคน อ่า น่าจะได้ไฟแช็กและไฟแช็กสองร้อยนะ ตอนนี้พี่ปางมีของมาเพิ่มอีกเต็มเลยอะ พี่ปางเก็บมา มีทั้ง axe มีทั้ง safety hammer มีทั้งอะไรด้วย ที่ไม่รู้เอามาทำอะไรนะ นี่ ไฟแช็กมา อีควิกมาเลยค่ะ แล้วก็หยิบขึ้นมาปุ๊บ จุด ไลท์เสร็จแล้ว อ่ะพี่ไลท์แล้วยังไงต่อ หุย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 มีอะไรโผล่ขึ้นมา เชิญเชิญได้ไหมสัมผัส วู้ฮู้ เป็นไฟหนูบี้นั่นเองค่ะทุกคน ไป ถ้าพี่ต้องการให้เจ้าลัมเบอร์แจ็คเนี่ย มาเป็นตัว noob ของพี่นะ พี่จะต้องตัดไม้เพื่อเขาทุกคน ห้าสิบ อันเท่านั้น เรียบร้อย เอากลับไปให้เจ้าลัมเบอร์แจ็ค ว้าว จะทำเสร็จได้ยังไงเนี่ย อ้าวสิ เหนื่อยแย่เลยนะ ขอบคุณจริงๆ นี่ฉันเป็นลูกของเธอแล้ว เอ๊ะ เอ๊ะ นี่คืออะไรอะ Use the พี ซี Put your password ไม่รู้อะ เฮ้ย พี่ก็ไม่รู้ password อะ อุ๊ย game over เอาแหละ แล้วยังไงต่อ ออกจากบ้าน ออกจากบ้านแล้วไง อ้าย ทุบเหรอ เย้ อุ้ย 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 ว้าย ตาย โอ้ยไม่ได้แล้ว ทำไมพี่ปังเห็นอะไรมันบินลอยๆ พี่บินผ่านพี่ปังไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย พี่ปังว่ามันอาจจะจับได้ก็ได้นะ เอ้า จับได้จริงๆด้วยเลยที่บัง <laughs> พอเราเห็นว่ามันบินผ่าน มันจับได้ มันก็จับได้จริงๆ และอันนี้คืออะไรอ่ะ อย่าบอกเพื่อนของคุณนะว่า Portal Bubble ในเซิร์ฟเวอร์นี้เปิดอยู่ ฮะ ก็คือ เอ๊ะ ก็คือพี่ปางก็ได้เลยเหรอ อ้า อย่างนี้ก็ได้เหรอ มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวของเจ้าดินกันก่อนดีกว่า เขาบอกว่า ฉันเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆกับดิน ซึ่งพี่ปางก็คิดว่าถ้าเราหาตรงส่วนของดินเนี่ยก็น่าจะต้องไปหาแถวแถวที่ที่ดินเยอะๆ เราไปดูตรงดินกันเดี๋ยวเราเลาะขอบดินไปกันดูนะ เราอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะทุกคน ตรงดินน่ะ เอ๊ะ ยังไง ยังไง ทำไมเขามีคำว่าแร ขอบคุณมาก นี่แล้วออบบี้เข้ามาข้างในนี้เลยทุกคน ไม่รู้ว่าอันไหนมันเหยียบได้บ้างอะ หรือว่าอันไหนมันเหยียบไม่ได้อะ โอ้ยหวาดเสียวหวาดเสียว อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะตกแล้ว อุ้ยนั่นไงตัวน้ำตก อุ้ย ขอละ อย่าเพิ่งตกเลยนะ เย้ แล้วก็ได้ Water Newbie มาแล้วนะคะทุกคน โอ้โห เอาละค่ะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครมีเทคนิคดีๆนะคะ หรือว่ามีวิธีการไปเมืองใหม่ๆ หรือมีวิธีการหาตัวละครอื่นๆดีๆ แนะนำพี่ปานนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้พี่ปางคงต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องของ soomnyvivii และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้พี่ปางคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะว่าใครมีคำแนะนำดีๆนะคะทุกคน วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย